ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตนะคะแล้วก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับการเงินการงานแล้วก็ความรักในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ที่เปิดเอาไว้แล้วนะคะ คือณัฏฐ์ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของไฟล์เสียงนะคะ ก็เลยมาเริ่มต้นใหม่ ไพ่สามใบแรกนะคะ คือไพ่ของความเป็นตัวตนของคุณค่ะ คือในช่วงของเดือนมกรานะคะ ชาวกันย์ด้วยความที่ลักษณะนิสัยของคุณนะ เป็นคนตรงไปตรงมา แต่ว่าในช่วงของเดือนมกราคุณอาจจะต้อง งัดกลเม็ดนะคะ หรือว่าอาจจะต้อง อ่ามีเรื่องราวการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า หรือว่าการจัดการการดูแลที่จะต้องพลิกแพลงแตกต่างไปจากเดิม ไปจากวิธีการเดิมๆที่คุณทำอยู่ อันนั้นเขาเรียกว่าคือการพลิกแพลงสถานการณ์ คุณจะได้รับข่าวคราวนะคะ จากคนเก่าๆ หรือว่าการรอคอย เก่าๆนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อกลับมา อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นในเรื่องของการสะสาง คุณจะได้สะสางงานเก่า หรือว่าเรื่องราวเก่าๆกับคนเดิมๆ หรือ หรือกับคนเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีเรื่องผิดใจกัน ทำให้จะต้องมาแบบมาเคลียร์ใจกันในช่วงของเดือนมกราอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ กับการที่โอเคคุณได้รับข่าวสารของเขา คุณได้รับการ อ่า เคลียร์ใจด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเปิดมาปีแรกเนี่ยดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ จะมีเรื่องจะต้องทำหลายอย่าง มีเรื่องจะต้องคิดหลายอย่าง ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าให้ค่อยๆทำไปทีละเรื่อง ให้ค่อยแก้ไปทีละเรื่อง คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ ซึ่งมองว่าอาจจะเป็นการเดินทางที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน การไปสะสางงานเก่านี่แหละ หรือว่าบางทีเนี่ยสถานที่เนี้ยตรงเนี้ยเขาเริ่มต้นโปรเจกต์แล้วแต่มันจบไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ไป หรือการไปพบปะลูกค้าไปติดต่อลูกค้า ซึ่งเป็นลูกค้ารายเก่านะคะ คือมันเหมือนกับว่าการไปกระชับมิตรไปสานความสัมพันธ์ อันนี้คือความเป็นตัวตนของคุณนะคะ สำหรับในช่วงของเดือนมกราทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินแถวนี้นะคะ แล้วก็การงานแถวนี้ค่ะ สำหรับการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ แล้วก็เงินน่ะที่คิดไว้อาจจะเป็นเงินก้อนนะคะ หรือว่าตั้งเป้าเอาไว้ ว่าอยากจะได้เท่านี้ อยากจะขายของให้ได้เท่านี้นะ อยากจะทำงานให้ได้เท่านี้เพื่อที่จะให้ได้เงินก้อนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะทำได้ แล้วก็เงินที่เกี่ยวข้องกับที่พักอาศัยอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วย บางคนปล่อยเช่าหรือว่าบางคนอยากจะขายเลย ซึ่งคำว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยบางทีอาจจะมาถึงอาจจะหมายถึงในรูปแบบของพ่อแม่ญาติพี่น้องเรา หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าของเรา ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่เขาค่อนข้างที่จะเอ็นดูเรา ซึ่งเน้นไปในลักษณะของลูกค้ารายเก่า ลูกค้ารายเดิมๆ หรือว่าคนที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมา อันนี้คือในเรื่องของการเงินนะคะ และในขณะเดียวกันน่ะสำหรับอันเนี้ยคำว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์อาจจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ที่คุณไปขอเอาไว้เป็นแนวของพ่อปู่นะคะ แล้วก็เป็นแนวของการที่แบบว่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าการสวดมนต์ใส่บาตรนะคะ คุณอาจจะขอจะขอด้วยคำอธิษฐานบางอย่างนะคะ ว่าขอให้มีลูกค้าเข้ามานะ ขอให้การเงินเดือนมกราคมมันโอเคมันไปได้อย่างเงี้ยค่ะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมาก นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานค่ะ สำหรับการงานนะคะจากไพ่สามใบ คือมันแปลกตรงที่ว่าการเงินน่ะดีมาก แต่ว่าการงานน่ะอาจจะมีปัญหา สำหรับอันเนี้ยยังไงมันก็ต้องโยงในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีคุณอาจจะดึงเงินเก็บของคุณเพื่อที่จะมาหมุนมารันงาน หรือว่ามาแบบเหมือนควักออกไปก่อน ก็ได้ สำหรับคือมาช่วยในเรื่องของการทำงาน แล้วก็การงานของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะมันโอเคนะ มันเป็นจุดสนใจนะ แต่ว่าเขาไม่รู้จักตัวตนจริงๆของคุณนะคะ มันก็เลย ถ้าเกิดมันจะขายงานอ่ะ มันอาจจะขายได้แค่ครั้งสองครั้ง เพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักความเป็นตัวเรา หรือว่าตัวคุณอาจจะอยู่เบื้องหลังผลงานชิ้นเนี้ยนะคะ อืม คือมันแล้วแต่รูปแบบของการทำงานด้วย ด้วยความที่การอ่านไพ่แบบเนี้ย มันคือการอ่านไพ่แบบ general reading มันก็เลยอาจจะพยายามจะพูดให้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันมาในรูปแบบของ ถ้าเกิดว่าคุณทำงาน อ่า เบื้องหลังอย่างเงี้ยค่ะ อยากที่จะให้นำเสนอความเป็นตัวตนของคุณให้มากขึ้น คุณไม่จำเป็นที่จะต้องตามกระแสหรือว่าตามคนอื่น เพราะว่าจริงๆแล้วตัวคุณมีคนสนใจอยู่นะคะ หรือว่าการทำงานบริษัทนะคะ อาจจะต้องดึงเอา ความชื่นชอบของตัวเองอะค่ะ ความเป็นตัวเองอะขึ้นมา หรือว่าการทำงานในรูปแบบเดิมๆ หรือว่าการที่มันเหมือนกับคนอื่นนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ work ก็ได้ เพราะจากไพ่ความเป็นตัวตนคือไพ่ใบนี้ที่แสดงออกถึงการแบบพลิกแพลง การเปลี่ยนตัวเองให้มันให้มันจากเดิมๆอะ คือมันก็ยังเป็นตัวเองอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันจะต้องเปลี่ยนรูปแบบอะค่ะ อืม แล้วมันอาจจะดีก็ได้นะคะ เพราะว่าณตอนเนี้ยทำแบบเดิมไปอะ มันก็มันก็ติดขัดมีปัญหานะคะ ลูกค้าเขาอาจจะการดีลกับลูกค้าอาจจะดีลยาก สมมุติว่าเขาติดต่อมามันตอนแรกมันเอ้ยมันดูเหมือนว่ามันจะไปไปได้มันจะสามารถทำได้นะแต่ทำไปทำมาเนี่ยข้อตกลงมันเปลี่ยนหรือว่าลูกค้าเปลี่ยน เปลี่ยนหัวข้อหรืออะไรต่างๆคือมันดูติดขัดไปหมดนะคะในเรื่องของการดีลงานแล้วก็ถ้ามีถ้ามีโอกาสนะคะสามารถทำได้ก็แนะนำให้ทำบุญทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนบุญส่วนกุศลนะคะให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตนและสุดท้ายให้กับเจ้ากรรมนายเวรเน้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็ก สถานสงเคราะห์เด็กหรือว่า อะไรที่เป็นเด็กอ่อนหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะดี เเดี๋ยวนัดนะคะจะให้คุณเลือกเปิดไพ่ pickacard นะคะว่าคุณควรที่จะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนหรือว่าเช่าหรือว่าการไปกราบไหว้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งการแบบเปิดใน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 เน็ตอะแล้วแล้วขออธิษฐานขอพรแบบนั้นนะคะก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวตอนท้ายนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ เริ่มต้นจากคนโสด คุณมีคนในฝันคุณมีคนในสเปคหรือว่าคุณมีคนที่แอบชอบอยู่ ช่วงของเดือนมกราคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอาวะเราจะต้องเดินหน้าในการที่จะสานความสัมพันธ์หรือว่าในการที่จะแบบแสดงออกเพราะไม่อย่างนั้นเขาไม่รู้ หรือจริงๆแล้วว่าเขาอาจจะรู้ก็ได้แต่เขาแค่รอให้คุณแบบแสดงออกอะค่ะแสดงความเป็นความเป็นความรู้สึกของคุณเพื่อที่จะให้แบบคนสองคนน่ะมันสามารถเดินหน้าไปไปหากันได้ คนที่คุณชอบอาจจะอยู่ในลัคนาราศีตุลนะคะหรือว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะบางทีอะไพ่ใบนี้มันอาจจะหมายถึงคนที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันกับคุณชาวกันน่ะสัญลักษณ์ก็คือเป็น เป็นหญิงสาวนะคะออกแนวเป็นผู้หญิงนะคะแน่นอนว่าคนคนนั้นก็อาจจะมีความชอบหรือว่ามีรสนิยม มีรสนิยมคล้ายกันก็ได้ ขอเปิดไพ่ย้ำชัดอีกหนึ่งใบนะคะถ้าแสดงความรู้สึกออกไปจะเป็นยังไง สำหรับคนโสดที่บอกว่าอืมเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณแสดงความรู้สึกออกไปข้อหนึ่งให้คุณมั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ และดูเหมือนว่า คุณอาจจะมีคู่แข่งก็ได้คืออาจจะมีคนเอ่อเข้าหาเขาในระยะเวลาไล่เลี่ยกันถึงสองคน ส่วนในอีกกรณีหนึ่งนะคะที่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มีคนชอบนะฉันไม่ได้มีคนในใจนะคะหรือว่าเป็นคนที่โสดสนิท คุณอาจจะมีคนที่แอบชอบอยู่ จริงๆแล้วคุณมีสเปคของตัวคุณนะคะมีสเปคแบบชัดเจนมากๆคนคนนี้ในช่วงของเดือนมกรามีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับแสดงความรู้สึกให้คุณหรือว่าส่งสัญญาณหรือทอดสะพานทำผ้าเช็ดหน้าตก ให้คุณได้รู้นะคะว่าเขาว่าเฮ้ยมีอีกคนนึงนะที่แอบรู้สึกแอบมีใจกับคุณ แล้วก็มองว่าถ้าเกิดว่าเขาอะเปิดตัวออกมาค่ะหรือว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสัญญาณอะคุณก็พร้อมที่จะรับความรู้สึกนั้นนะคะคือไม่ได้ปิดใจสามารถที่จะเปิดใจได้กลายเป็นคนคุยกันได้ ซึ่งมีแนวโน้มนะคะว่าอาจจะเป็นคน เพศเดียวกันหรือว่ามีรสนิยมเหมือนกัน อืมสำหรับคนโสดนะคะมีคนสนใจ มีคนมาจีบนะคะ <laughs> ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อในเรื่องของคนคุยค่ะ ว้าวสำหรับคนคุยกันมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าทุกอย่างมันโอเคแล้วอะจังหวะมันได้อะอืมคุณอาจจะได้เจอกับคนที่หึงที่หวงก็ได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้หึงหน่อยๆเหมือนกัน อ่าอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้เป็นพวกแบบจอมบงการชอบควบคุมอะไรเงี้ยค่ะจะแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้จะทำอย่างนั้นก็ไม่ได้จะทำแบบนี้ก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นตัวคุณเองต้องลดลดตรงนี้นิดนึง นะคะโอเคแต่ว่าความรักมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์อาจจะเปลี่ยนสถานะนะคะจากคนคุยกันให้เป็นเป็นคนรู้ใจกันก็ได้เป็นแฟนกันนะคะว้าวถือว่าดีนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ คนที่เป็นแฟนกันค่ะ ถ้าใครที่อยากจะมีเบบีนะคะสามารถมีได้นะ อืมคือบางทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่พร้อมที่จะมี กับไพ่ความเป็นตัวตนด้วยนะคะแต่ว่าไอ้ความคิดการอยากมีลูกอะค่ะกลับมามันอาจจะมาจากตัวเองหรือว่ามาจากแฟนของคุณหรือว่าคู่ชีวิตของคุณก็ได้ที่แบบเฮ้ยเรามาลองคิดกันใหม่ไหมว่าเราอยากที่จะมีน้องนะเรามีน้องกันได้นะตอนนี้อยากมีหรือยังหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะพูดหัวข้อเนี้ยค่ะขึ้นมา อุ๊ยความรักของคนที่มีแฟนกันน่ะดีมากเลยนะเออคือรักกันดีค่ะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย บางทีคุณกับเขาว่าอาจจะผ่านการแบบว่าเอ่อ เอ่อรักๆเลิกๆกันมานานและในช่วงของเดือนมกราคมอะค่ะมันมันดูแบบสดใสอะมากยิ่งขึ้นในการที่กลับมาพูดคุยกันก็คือสดใสไม่สดใสคิดดูถึงขั้นพูดถึงการที่จะมีน้องหรือว่ามีเบบีไปแล้วอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา pickacard กันนะคะว่า คุณควรที่จะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนนะคะหรือว่าเสริมคือสร้างกำลังใจนะคะหรือว่าไปไปไหว้ขอพรนะคะเพื่อ เพื่อให้ในเรื่องของการเงินกับการงานจริงๆการเงินดีอยู่แล้วแก้ไขในเรื่องของการงานโดยเฉพาะเลยนะคะสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวมา pickacard ย่อยกันค่ะ โอเคค่ะ มา pickacard กันเพราะว่าถ้าเกิดว่าการเงินเราเอ้ยถ้าเกิดว่าการงานเรามีปัญหา นั่นหมายความถึงแม้ว่าการเงินจะดีนะนั่นหมายความว่ากว่าจะได้เงินมาเหนื่อย อืมนะคะหนึ่งสองอันนี้เป็น pickacard นะคะเป็นสายพราหมณ์ฮินดูนะคะทั้งหมดพระพิฆเนศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความที่ไพ่น้อยอ่ะมันก็เลยอาจจะซับไพ่ยากนิดหนึ่งนะคะอ่ะโอเคหนึ่งถึงสิบค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าและสิบค่ะ หนึ่งถึงสิบนะคะคิดในใจ และเลือกไพ่ค่ะ ให้เวลาสักครู่หนึ่ง โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะว้าวได้พระแม่สรสวัสสวัสดีนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงให้คุณเนี่ยเสริมในเรื่องของอันนี้คือตรงกับงานจริงๆแล้วก็พระแม่สรัสวดีเป็นตัวแทนของสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดความสุขุมนุ่มลึกนะคะแต่ในขณะเดียวกันหมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วย ใบที่สองค่ะอืมครอบครัวพระศิวะนะคะมีพระพิฆเนศอยู่ในนั้นด้วยพระขันธกุมารด้วยนะคะสามารถขอพรได้ทั้งพระศิวะ พระแม่แล้วก็ พระพิฆเนศแล้วก็พระขันธกุมารนะคะต่อมานะคะใบที่สามพระพิฆเนศเลยค่ะมาติดติดกันเลย ใบที่สี่นะคะ พระตรีมูรติค่ะพระตรีมูรตินะคะเป็นตัวแทนคือการรวมตัวกันของ พระวิศวเอ่อพระศิวะพระวิษณุนะคะแล้วก็พระพรหม มา ต่อมานะคะใบที่ห้าค่ะพระแม่ลักษมีใครสนใจแผ่นทองนะคะสามารถติดต่อมาได้นะใบที่หกค่ะพระแม่อุมาว้าวใบที่เจ็ดนะคะพระศิวะ นอกจากจะขอพรกับพระศิวะแล้วนะคะสิ่งที่ต้องทำเสริมขึ้นเข้าไปนะคะสำหรับพระศิวะเนี่ย ก็คือการเหมือนกับการทำความดีถวายท่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การนั่งทำสมาธิการภาวนา ใบที่เจ็ดค่ะพระแม่กาลีอันนี้สามารถบูชาพระแม่กาลีกับพระแม่สุวะศิวะได้นะคะ ใบที่เก้าค่ะ พระพรหม ใบสุดท้ายนะคะก็คือ พระตรีศักติค่ะอืมใครสนใจแผ่นทองนะคะก็สามารถติดต่อมาได้หรือว่าใครเนี่ยสามารถไป สมมตินะคะไปสมมติอย่างเช่นพระพรหมอย่างเงี้ยแยกราชประสงค์แล้วใครอยู่ใกล้แล้วใครสะดวกไปหรือว่าบังเอิญผ่านไปตรงนั้นนะคะ ก็สามารถไปไหว้ได้ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ